ผมอ่านเกมชัดๆเลยนะครับ บลิงเคนเนี่ยได้รับคำสั่งจากโจไบเดนให้ไปที่ปักกิ่งเพื่อจะ
ครับ อืม
แสดงละครฉากหนึ่ง ให้ทางปักกิ่งดูว่าตอนนี้เราขอสงบศึกก่อน
อ้าวเหรอครับ
เพราะเหตุผลก็คือว่าทางบลิงเคนต้องไปแสดงสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ย
อ๋อ
ต้องการที่จะให้จีนกับสหรัฐเนี่ยฟื้นฟูความสัมพันธ์ตามที่โจไบเดนเคยพูดไว้นะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ต้องต้องทำครับแล้วก็ทำแล้วก็มีประโยชน์ด้วยกับจีนและสหรัฐเองลดความร้อนแรงเหมือนระบบน้ำหล่อเย็นนะฮะให้มันเย็นลงคราวนี้การที่มีเป้าหมายหรือมีวัตถุประสงค์เนี่ยผมคิดว่าบลิงเคนเขาต้องการหรือโจไบเดนเนี่ยเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ร้ายนะฮะสหรัฐก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะฮะแล้วซึ่งก็เข้าทางจีนครับจีนก็บอกว่ามารยาทที่ดีต้องทำอย่างนี้ครับก็คือว่าเราไม่ควรจะใส่ร้ายป้ายสีกันหรือหาเรื่องกันอันนี้คือคือเป้าหมายชัดเจนครับต้องการให้มันเย็นลงอันนะ
อืม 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 อืมอืม
ประมาณนี้
แล้วได้ผลไหมครับ?
ได้ผลมากครับได้ผลนะผมอยากยกตัวอย่างเช่นว่าการที่เข้าไปประชุมกับสีจิ้นผิงเนี่ยมันเหมือนกับการเข้าพบจักรพรรดิเลยนะครับ
อือฮึอือฮึ
ไปรอนะครับรอว่าจะพบหรือได้พบหรือไม่ได้รบได้พบหรือเปล่า หนึ่งชั่วโมงครับที่ต้องรอโดยไม่ทราบคำตอบว่าจะให้พบหรือเปล่าแล้วพอเข้าไปปุ๊บอ่ะเขาก็นั่งซ้ายนั่งขวานะครับเห็นภาพของการที่เหมือนกับว่าทูตมาพบจักรพรรดิจีนนะครับแล้วก็
อืม โอ้โฮ อืม
สีจิ้นผิงก็เลคเชอร์ <laughs> เลคเชอร์ให้ฟังว่าจีนไม่ต้องการมีเป็นเป็นศัตรูกับสหรัฐหรอกแต่สหรัฐเองนั่นแหละหาเรื่องจีนฉะนั้นกรุณาเปลี่ยนนโยบายเสียตรงนี้เสียให้มันดีขึ้นนะอันนี้พูดชัดเจนนะฮะในลักษณะอย่างนี้ผมก็คิดว่าบลิงเคนเขาก็ดีครับเขาเป็นคนดีครับก็คือว่าเขาก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วก็ฟังนะครับสามสิบห้านาทีครับที่คุยกันเนี่ยผมว่าไม่มีเนื้อหาอะไรเลยผมอ่านแล้วก็ผมไปฟังภาคภาษาอังกฤษก็ไม่เห็นมีเนื้อหาอะไรเลยนะครับก็คือเป็นการเลคเชอร์แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่า โจไบเดนขอให้ ญาติดีกับสีจิ้นผิงนะอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเขาฝากความคิดถึงไปโจไบเดนด้วยแล้วก็แล้วก็ออกไปนะฮะอันนี้ก็จบแค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่าผมว่าบิลเกตก็ก็ดีนะครับบิลเกตก็เป็นคนที่ที่เรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น
อืม
old friend จริงๆนะคือเขาไปจีนเนี่ยเขาไม่ต้องการไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากต้องการทำบุญนะครับแล้วก็ไปอาจจะมีการลงทุนบ้างอาจจะเป็นข้อเล็กข้อน้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่บิลเกตต้องการแสดงให้เห็นว่าประชาชนอเมริกันกับประชาชนจีนเนี่ย เรารักกันนะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับผมผมรู้สึกถึงความดีของบิลเกตว่าบิลเกตแสดงให้เห็นว่าประชาชนจีนเนี่ยกับอเมริกันเนี่ยไม่เคยโกรธกันเกลียดกันและและทางประชาชนจีนนะสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยสมัยสามสิบปีที่แล้วเนี่ย จีนรักอเมริกันมากนะครับเพราะอเมริกันเป็นคนช่วยจีนนะครับทุกอย่างเลยนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีและการลงทุนในสมัยที่จิมมี่คาร์เตอร์เนี่ยไปอยู่ไปไปจีนเนี่ยได้รับการต้อนรับที่ดีมากเหมือนเป็นเป็นวีรบุรุษเลยนะครับตอนนั้นจิมมี่คาร์เตอร์เป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับจีนดีที่สุดนะฮะในประธานาธิบดีทั้งหมด แต่สิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นทั้งหลังเนี่ยผมว่ามันเกิดจากกลุ่ม elite ของของอเมริกาที่ ที่อิจฉาริษยาจีนก็เลยสร้างเรื่องราวมามากมายก่ายกองเนี่ยผมก็เลยคิดว่าบิลเกตพยายามแสดงให้เห็นว่า เขาอะเป็นคนที่เอ่อรักประเทศจีนนะ ไปประเทศจีนบ่อย แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อเอ่อใครอะ ซี อี โอ Apple ก็ไปมานะครับ ก็ซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าประชาชนหรือว่าการลงทุนของสหรัฐในจีนก็ยังเยอะอยู่มีมากมายอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าความขัดแย้งจีนสหรัฐได้อย่างไรเนี่ยคุณอิกพอจะเดาๆได้ไหมครับมันเกิดได้เพราะอะไร
อืม ก็จีนกำลังขึ้นมาแหละครับ
ถ้ามันเกิดความขัดแย้ง
มีโอกาสที่จะแซงใช่ไหมครับ
ความท้าทายครับการท้าทายใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่ที่เมื่อสักครู่ผมก็คุยกับคุณอิกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงสงครามโลกเนี่ยผมว่ามันไม่เกิดหรอกแต่ว่าถ้ามันจะเกิดก็คือสงครามไต้หวันนะฮะซึ่งมันเกิดแน่ๆนะฮะก็เคยคุยเรื่องนี้บ่อยๆนะว่าสงครามไต้หวันเกิดแน่แต่เกิดในลักษณะไหนเนี่ยผมก็อยากลงลึกเหมือนกันว่าว่าการที่จะเกิดสงครามไต้หวันเนี่ย
อืม
มันก็คงจะเกิดลักษณะที่ว่าจีน ไปเอาเอาไต้หวันคืนมา ซึ่งคิดว่าน่าจะปีสองพันสามสิบ
แต่ทีนี้ถ้าถ้าสมมติว่ามองในเชิงของสรรพกำลังไม่ว่าจะเป็นในเชิงของเศรษฐกิจโอเคหลายคนอาจจะบอกว่าทางฝั่งจีนมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเชิงของทางทหารนะครับในหลายมิติเองเนี่ยถ้าจะว่ากันไปเนี่ยมันก็ยังถือว่าน้อยกว่าทางฝั่งของอเมริกาอยู่อยู่หลายช่วงตัวอยู่เหมือนกันทั้งไอ้ตัวเรือดำน้ำนะฮะไอ้ตัวเขาเรียกอะไรพวกเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันในหลายส่วนอาจจะยังเป็นรองอยู่นะครับทำไมอเมริกาไม่จัดตั้งแต่ตอนนี้เลยครับปิดเกมตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยนะมันต้องไปรอถึงสมมติรออีกเจ็ดปีเนี่ยนะฮะโอ้โหจีนเขาก็พัฒนาไปถึงไหนแล้วถึงตอนนั้นอเมริกาอาจจะสู้ไม่ได้หรือเปล่า
ครับ ใจถึงพอหรือเปล่าล่ะครับถ้าใจถึงพอก็บุกเลย <laughs> แต่มันไม่มีเหตุอะไรที่จะบุกคือหลักการง่ายๆนะครับกองทัพเรือที่เจ็ดครับคือคนคุมแปซิฟิกกองทัพเรือที่ห้าคุมมหาสมุทรอินเดียคราวนี้ปัญหามันคือกองทัพเรือห้ากับเจ็ดเนี่ยร่วมมือกันกลายเป็นกองกำลังอินโดแปซิฟิกไม่ใช่เขาไม่วางแผนนะครับเขาวางแผนไว้แล้วว่าเวลารบกับจีนต้องรบสองกองครับกองห้ากับกองเจ็ดต้องร่วมมือรบกันฉะนั้นเขาก็เลยวางแผนว่ามันจะต้องเป็นสมรภูมิที่เรียกว่าอินโดแปซิฟิกก็เลยเปลี่ยนชื่อแผนของเขาที่ที่ออกมาล่าสุดที่โจไบเดนทำแผนมาล่าสุดคือ
อ่า
อินโดแปซิฟิกคือห้าบวกเจ็ด คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือที่ว่าสหรัฐเหนือกว่านี่เหนือกว่าไม่จริงครับถ้าเฉพาะกองเรือที่เจ็ดเนี่ย สูสีครับ เพราะจีนเหนือกว่าด้วยซ้ำไปเพราะเหตุผลก็คือกองทัพเรือที่เจ็ดเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งของสหรัฐประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งของกองเรือเนาะอยู่ที่อยู่ที่กองทัพเรือที่เจ็ดแต่ถ้าครึ่งหนึ่งของสหรัฐมาลบกับจีนเนี่ยอย่าลืมว่าลบจีนลบในบ้านนะครับ สหรัฐมาจาก หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ข้ามมาแปซิฟิกมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สหรัฐได้เปรียบทุกอย่างเลยเพราะว่าสหรัฐเนี่ยล้อมจีนอยู่นะครับ
อืม
โยโกซุกะนะฮะปูซานนะครับเอ่อนางาซากินะครับ โอกินาวานะครับลูซอนฟิลิปปินส์นะครับเกาะไต้หวันก็ยังเป็นของสหรัฐอยู่นะครับ พวกนี้คือล้อมจีนไว้หมดนะครับ ยังขาดอยู่ประเทศไทยนี่แหละถ้าได้ประเทศไทยมาอีกฐานทัพหนึ่งเนี่ยเขาล้อมจีนได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยฝั่งแปซิฟิก เขาถึงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกถึงมีชื่อประเทศไทยอยู่ใครใครเคยอ่านไหมครับ
อืม อือฮึ
เอ่อมีชื่อประเทศไทยอยู่นะครับ ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกต้องมีญี่ปุ่นเกาหลีฟิลิปปินส์และไทยครับมีเขียนได้ชัดเจนแล้วครับและไทยเขาถึงบอกไงว่าไทยเนี่ยน่าจะเป็นฐานทัพสหรัฐได้ถ้าสมบูรณ์แบบที่สุดปิดล้อมจีนได้ครบวงจรครับ เพราะเหตุผลเพราะอะไรตอนนี้จีนคุมทะเลจีนใต้อยู่ทะเลจีนใต้เนี่ยอยู่ในความครอบครองของจีนนะครับ
อืม
เขาวางกองทัพกองกำลังไว้แล้วนะครับเรียบร้อยสามเกาะนะครับเกาะนี้เหมือนกับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่จมนะครับทุกอย่าง มีทหารเป็นหลายหมื่นคนนะครับคุมทะเลจีนใต้อยู่ฉะนั้นใครทำอะไรในทะเลจีนใต้เนี่ยจีนรู้หมดแล้วจีนมีกองเรือมหึมาที่อยู่ไหหลำนะครับอย่าลืมนะว่าจีนมีเรือดำน้ำอยู่เจ็ดสิบเก้าลำนะครับ เป็นนิวเคลียร์สิบสองนะครับ เป็นดีเซลไฟฟ้าอีกห้าสิบนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาไม่ได้ด้อยเรื่องเรือดำน้ำนะครับกองทัพกองกองเรือดำน้ำจีนใหญ่มาก สหรัฐมีหกสิบ หกสิบลำแต่สหรัฐเหนือกว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเพราะเป็นนิวเคลียร์ทั้งหมด คราวนี้ถ้ารบกันจริงๆเนี่ยถ้ารบในบ้านมัน สหรัฐจะสู้เหรอมัน
อืม
การส่งเสบียงการอะไรมันก็อาจจะไม่ไม่สู้จีนไม่ได้ฉะนั้นถ้ารบกันเดี๋ยวนี้ มันก็สูสีนะครับเพราะเขาไม่ได้รบทั้งกองทัพแต่จีนรบทั้งกองทัพแต่อย่างที่จีนมีมีสิ่งที่เด็ดเหนือกว่าสหรัฐอย่างนึงที่สหรัฐไม่มี
อืม
คือกองทัพขีปนาวุธ
อืม
กองทัพขีปนาวุธที่สหรัฐกลัวที่สุดคือตัวนี้ครับ เพราะเหตุผลก็คือว่าที่เขามาตั้งกงสุลที่เชียงใหม่คุณอีกรู้ไหมเพราะอะไรที่ลงไปทุนไปหมื่นล้านนะ เพราะมันคือกองสอดแนมของสหรัฐ
อืม
กองสอดแนมสหรัฐมีท่าที่อะไรจับความเคลื่อนไหวทั้งหมดในจีนภาคตะวันตกครับแต่ก่อนเขามีกงสุลที่เฉินตูตอนนี้กงสุลเฉินตูโดนจีนยุบไปละเพราะเขารู้ว่าไอ้กองเนี่ยมันมาสอดแนมจีนตลอดเวลาเขาเลยยุบทิ้งไปเลยคราวนี้เขาก็เลยย้ายมาเชียงใหม่แล้วก็ทำฐานที่เชียงใหม่ให้เป็นกองสอดแนม ทุกอย่างทางจีนตอนใต้ เพราะเหตุผลก็คือขีปนาวุธทั้งหมดของจีนเนี่ยอยู่ฝั่งตะวันตกหมดเลยอย่าลืมนะว่าจีนเก่งมากเรื่องขีปนาวุธเป็นประเทศเดียวในโลกที่ที่มีกองทัพขีปนาวุธนะครับเขาเตรียมไว้แล้ว สองหมื่น ลูก สองหมื่น ลูกนี่ไม่สองลูกเล็กๆนะครับมีทั้งนิวเคลียร์มีทั้งอะไรทั้งหมดนะครับแต่ว่าขีปนาวุธพวกนี้เอาไว้ยิงกับสหรัฐนะครับฉะนั้นถ้าเขาไม่ไม่ไม่มั่นใจเนี่ยเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยขีปนาวุธพวกนี้ลุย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 เนี่ย เรือบรรทุกเครื่องบินก็ไม่เหลือครับเพราะเหตุผลคือขีปนาวุธมันมันน่ากลัวเพราะว่ามันเยอะมันเยอะมาก มันก็เลยเป็นเป็นโจทย์ที่สหรัฐก็กลัวอยู่เพราะเข้ามาใกล้จีนเมื่อไหร่จีนก็ยิงขามันขีปนาวุธใส่ตุ้ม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 เขาจะกล้าเข้ามาเหรอเขาก็ไม่กล้าเข้ามาใช่ไหมในวิถีของขีปนาวุธเขาก็ต้องอยู่ห่างๆไว้ อันนี้คือความได้เปรียบครับของจีน
อืม
อันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือกองทัพขีปนาวุธเนี่ยมันซ่อนอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้นะครับ เพราะภาคจีนตะวันตกนี่มันใหญ่มาก มันจีนที่ประมาณ เก้า ล้านตารางกิโลเมตรนะครับ อยู่ตะวันตกประมาณ หก ล้านตารางกิโลเมตร กระจายกันอยู่ทั่วไปหมดเลย
อืม
ซ่อนไว้ครับ ฉะนั้นกองสอดแนมนี่แหละครับ จะต้องรู้ต้องสืบให้ได้ว่าขีปนาวุธมันยิงมาจากไหนเพื่อป้องกันไงครับ เขาต้องป้องกันขีปนาวุธของจีนให้ได้ก่อนที่จะกล้าเข้ามาบุกเข้ามา อันนี้คือแผนของจีนครับ
อืม จริงๆใช้ ใช้คำพูดของคุณธานี ซึ่ง ซึ่งน่าจะตรงนะครับ เรื่องของการเล่นละครเนี่ย อย่างคุณโจไบเดนเมื่อสักก่อนหน้านี้นะ ในช่วงประมาณวันจันทร์วันอังคารอะไรแถวๆนี้นะครับ เขายังให้สัมภาษณ์อยู่เลย เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยมันอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องละ เดินหน้าไปอย่างเงี้ยมาโอเคละนะครับ ความคืบหน้าก็กำลังไปได้สวยนะครับ ก็เลยส่งคุณบลิงเก้นไปนะครับ อ่า แล้วก็เป็นเหมือนที่คุณธานีบอก อ่า รอเย็นหน่อยนะครับ ใจเย็นนะฮะ มาคุยกันหน่อย แต่ไอ้เมื่อวานนี้มั้งฮะ เขาเพิ่งจะมาบอกนะครับ บอกว่าสีจิ้นผิงเนี่ยเป็น dictatorship เผด็จการ นี่มันยังไงคุณธานี นี่มันยังไงฮะ
ละคร <laughs> Bad guy Good guy ละคร
ละครตบจูบอย่างนี้เหรอฮะ
<chuckles> ตบจูบ เขาต้องการแสดงไงครับว่าให้คนอเมริกันน่ะรู้สึกว่าเขาไม่อ่อนแอ
อ๋อ
เพราะภาพบลิงเก้นมันออกมาอ่อนแอไงครับ
โอเค
บลิงเก้นน่ะแสดงตัวเป็น Good guy ครับ แสดงตัวเป็น Bad guy ไงครับ เป็นผมก็ทำอย่างงี้นะครับ ประชาชนสหรัฐดูข่าวปุ๊บต้องรู้สึกไปง้อจีนไปอ่อนกับจีน
อืม
เขาก็ต้องแสดงบทอีกบทหนึ่งก็คือ เฮ้ย ผมไม่ชอบ ผมไม่อยากทำ ผม ผมไม่เกลียดจีน ผมไม่ชอบกับจีน มันละครแน่ ๆ อยู่แล้ว
<chuckles>
เป็นผมผมก็แสดงอย่างเงี้ย มันมัน
เออ
มันระดับโลกนะครับ ฉะนั้นการที่จะต้องแสดงท่าทีเขาเรียกว่าบทบาท
ครับ
อย่าเรียกว่าละครเลย
อือฮึ อือฮึ
บทบาทของแต่ละคนต้องไม่เหมือนกัน เพื่อให้ประชาชนผู้ลงคะแนนเสียงชาวสหรัฐ กลุ่มหนึ่งก็พอใจ กลุ่มนี้ก็พอใจไงครับ
อืม
อย่าลืมว่ามันมีหลายกลุ่มนะ
อ
voter อะ
ืม
มันต้องเอาใจทั้งสองฝั่ง
อืม
ใช่ไหมครับ มีแข็งมีอ่อน มี มียืดหยุ่น เขาเรียกยืดหยุ่น ผมว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่เขาเล่นเกมนี้ถูกแล้วอะ
อืม อืม อืมครับ
ชัดเจน